อะไรเนี่ย ยี่ห้ออะไรเนี่ย
ยี่ห้ออะไรด้วย
สัพยา 69
ครับ ผมนะ
เดี๋ยวจะถึงไหนเดี๋ยวผมจะบอกว่ามีร้อยเวร
ขับมาเฉยๆแล้วมันก็หมุนไปเลยครับ
อ๋อตอนนั้นช่วงฝนตกหนักเลย
ใช่ครับ
อ๋อมาไปไหนมาครับ
ไปจังหวัดมาครับ
ไปจังหวัดตราดนะ
ใช่ครับ
แล้วจะไปไหนครับ
จะกลับบ้านครับ
กลับบ้านครับ
ครับ
อ๋อแล้วตัวเองเป็นไงมั้ง
ไม่เป็นไรครับ
แฟนหลวงพ่ออะไรบ้าง
มีหลวงพ่อคงครับ
อ๋อเดี๋ยวแป๊บ
ข่าวมาทำข่าวพระเหรอเนี่ย นึกว่าทำข่าวคนบาดเจ็บ แหม
เข้าเที่ยงเลยไหมวะ